J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
เรียนเรื่องอะไรนะคะเด็กๆคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเรื่อง วันคืนที่แปรเปลี่ยนนะคะ เอ เด็กๆทราบไหมว่า ในหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะจะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะสองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธ ห้าวันพฤหัสนะคะ หกวัน ศุกร์นะคะแล้วก็เจ็ดวันเสาร์นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักนะคะ วันนี้เมื่อวานพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็คือเป็นวันพุธนะคะส่วนเมื่อวานนี้จะเป็นวันอังคารเก่งมากค่ะ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันอะไรคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพฤหัส แล้วมะรืนนี้ล่ะคะ มะรืนนี้ก็คือ วันศุกร์นั่นเองนะคะคำว่ามะรืนนะคะให้เด็กๆนะคะนับจากวันนี้ไป สองวันนะคะถัดจากวันพรุ่งนี้ไปหนึ่งวันนะคะจำง่ายๆนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆพร้อมแล้วมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกับครูเขียวนะคะ อ่าเด็กๆมาดูตัวนี้นะคะ หน่วยที่สิบแปดคืนวันที่แปรเปลี่ยนเรื่องที่สามวันนี้เมื่อวานนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ Unit นะคะ thirteen Changing of Day and Night Lesson three นะคะ Today Yesterday Tomorrow and Day after tomorrow นะคะเด็กๆฟังคุณครูเล่ากิจกรรมต่างๆที่น้องฟ้าทำในแต่ละวันเลือกคำสระเอือเขียนลงในช่องให้มีความหมายตรงกับภาพที่กำหนดนะคะ Choose the correct words and write นะคะมาดู number one นะคะข้อที่หนึ่งเมื่อวาน นี้น้องฟ้าเจอ ช่องว่างที่สวนสัตว์อันนี้คือรูปอะไรคะ มาดูอันนี้คำแรกคำว่าเกลือ คำที่สองเรือ คำที่สามมะเขือคำที่สี่เสือ เราต้องเติมคำว่าเสือลงไปนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบปากกาขึ้นมาเขียนเหมือนครูเขียวเลยนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ เก่งมากค่ะ ม้วนหัวก่อนนะคะ สอเสือ อันนี้นะคะเมื่อวาน นี้น้องฟ้าเจอเสือที่สวนสัตว์นะคะแสดงว่าน้องฟ้าไปเที่ยวสวนสัตว์มาแน่ๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ อันนี้สอเอือเสือนะคะ ต่อมา ข้อที่สองนะคะ วันนี้คุณครูสอนให้รู้จักดอกอะไรคะ อันนี้คือดอกมะเขือใช่ไหมคะเด็กๆ อันนี้คำว่าเกลือ เรือ อันนี้คำว่ามออะมะขอเอือเขือมะเขือ อันนี้สอเอือเสือ เราก็เลยต้องเอาคำนี้นะคะ มออะมะขอเอือเขือ เติมลงไปนะคะ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ มออะมะ แล้วก็ ขอเอื้อเขือ มะเขือ มะเขือนะคะ แล้วก็ ใส่ออ่างลงไปเขียนสวยๆนะคะ อ่า วันนี้คุณครูสอนให้รู้จักดอกมะเขือนะคะ มาดู ข้อที่สาม แม่น้องฟ้า จะไปซื้อช่องว่าง ในวันพรุ่งนี้ อันนี้คืออะไรคะ มีรสชาติเค็มๆอะค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นคำแรกเลยใช่ไหมเด็ก ก็รอเอือเกลือนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าเกลือลงไปนะคะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ก็รอเอือเกลือนะคะ ยอดเยี่ยมค่ะ วันมะรืนนี้คุณพ่อจะพาน้องฟ้าไปดูแข่ง เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปเรือใช่ไหมคะ อันนี้คำว่าเกลือ เด็กๆก็นำคำว่ารอเอือเรือมาเติมตรงนี้นะคะ เก่งมากค่ะ และเด็กๆก็มาอ่านอีกรอบนะคะ เมื่อวานนี้น้องฟ้าเจอเสือที่สวนสัตว์ มาดูข้อที่สองค่ะ วันนี้คุณครูสอนให้รู้จักดอกมะเขือ แม่น้องฟ้าจะไปซื้อเกลือในวันพรุ่งนี้ ข้อที่สี่นะคะ วันมะรืนนี้คุณพ่อจะพาน้องฟ้าไปดูแข่งเรือ อ่ะ เด็กๆมาทวนตัวนี้นะคะ กลอเอือเกลือ รอเอือเรือ มออะมะขอเอือเขือ สอเอือเสือนะคะ เด็กๆก็ เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วคุณครูขอไป หน้าต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้านี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ หน่วยที่ สิบแปด คืนวันที่แปรเปลี่ยน เรื่องที่ สาม วันนี้ เมื่อวาน พรุ่งนี้ มะรืนนี้นะคะ Unit thirteen Changing of Day and Night Lesson three Today Yesterday Tomorrow and Day after tomorrow นะคะ มะรืนก็คือ เอ่อ after ก็ถัดจากวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆฟังเหตุการณ์ที่คุณครูอ่าน แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลือกใต้ภาพนาฬิกาให้ตรงกับเวลาที่พี่โตทำกิจกรรมนะคะ Listen the statement from your teacher and circle the correct answer นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ พี่โตตื่นไปโรงเรียนตอนหกโมงเช้า ซึ่งเป็นช่วงที่มีอากาศดีมาก เอ๊ จะตื่นตอนไหนดีนะคะ พี่โตตื่นไปโรงเรียนตอนหกโมงเช้า ซึ่งเป็นช่วงที่มีอากาศดีมาก อันนี้ตีสามไม่น่าใช่นะคะ ขอไข่ค่ะ อ๋อ เจอแล้วนะคะเด็กๆ วงกลมล้อมรอบนะคะ ขอไข่เลยนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ไม่ใช่นะคะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ตีสี่ก็เช้าไปนะคะ มาดูข้อที่สอง พี่โตหิวข้าวคุณครูให้พี่โตกินอาหารกลางวัน สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที พี่โตหิวข้าวคุณครูให้พี่โตกินอาหารกลางวัน สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที เอามาดูกอไก่ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็น สิบห้านาฬิกาไม่ใช่นะคะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ถูกอยู่นะคะ สิบเอ็ดโมงนะคะ แต่ว่าไม่มี สามสิบ มาดูคอควายค่ะ ข้อนี้นะคะเด็กๆ วงกลมล้อมรอบเลย ต่อมาค่ะ งองูนะคะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เราได้คำตอบแล้ว มาดูข้อที่สามค่ะ คุณแม่มารับพี่โตกลับจากโรงเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที คุณแม่มารับพี่โตกลับจากโรงเรียนในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อันนี้นะคะ อันนี้เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาไม่ใช่นะคะ แล้วอันนี้นะคะ เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆวงกลมตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วคอควาย สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ อันนี้งองูก็ เอ่อ ตีห้าก็เช้าไปนะคะ คุณครูขอหน้าต่อไปนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆมาดูตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเด็กๆฟังเรื่องราวของน้องก้องน้องฟ้าและน้องเต้แล้วเขียนเลข หนึ่งถึงสี่ ลงในช่องวงกลมเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้ถูกต้องนะคะ Listen the story of ก้อง ฟ้า and Bo. Put number one to four on the circle to show what happened in order นะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง เมื่อวานอากาศร้อนน้องก้องจึงไปว่ายน้ำกับเพื่อน วันนี้ไปโรงเรียน คุณครูให้เล่นต่อบล็อก และให้การบ้านกลับไปทำเพื่อมาส่งคุณครูในวันพรุ่งนี้ และวันมะรืนนี้เป็นวันหยุด คุณพ่อจะชวนไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะ อ้าว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือเมื่อวานนะคะ น้องก้องเขาไปทำอะไรคะเด็กๆ เขาไปว่ายน้ำกับเพื่อนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ วันนี้ไปโรงเรียนคุณครูให้เล่นต่อบล็อกนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ และให้การบ้านกลับไปทำเพื่อมาส่งคุณครูในวันพรุ่งนี้นะคะ ให้การบ้านกลับมาส่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้ เสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อจะชวนไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะนะคะ ก็คือวันมะรืนนี้เป็นวันหยุด คุณพ่อจะชวนไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะ อันนี้ก็คือหมายเลขสี่นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังสุดนะคะ ก็คือวันมะรืนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นวันนี้นะคะ อ๋อ ขอโทษทีค่ะ เอ่อ คือหมายเลขหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะคะ น้องก้องไปว่ายน้ำที่สระนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือวันนี้คุณครูนะคะ ให้เล่นต่อบล็อกนะคะ และก็ยังให้การบ้านกลับไปทำนะคะ เพื่อมาส่ง อันนี้น้องก้องมาส่งการบ้านในวันพรุ่งนี้นะคะ เสร็จแล้ววันมะรืนใช่ไหมคะ เป็นวันหยุด คุณพ่อก็เลยชวนไปปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะนะคะ มาดูข้อที่สองค่ะ คุณครูสอนน้องฟ้าวาดรูปเมื่อวานนี้ วันนี้น้องฟ้าจะนำรูปที่วาดเสร็จแล้วไปใส่กรอบเพื่อนำไปมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเพื่อนในวันพรุ่งนี้ และรีบกลับมานอนเพื่อจะได้ตื่นเช้าไปโรงเรียนในวันมะรืนนะคะ มาดูค่ะ อันนี้นะคะ คุณครูสอนน้องฟ้าวาดรูปเมื่อวาน อันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่ง วันนี้น้องฟ้าจะนำรูปที่วาดเสร็จไปใส่กรอบ วันนี้นะคะ เขานำรูปไปทำอะไรคะ ใส่กรอบนะคะ หมายเลขสอง ต่อมาค่ะ เพื่อนำไปมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนในวันพรุ่งนี้ อันนี้นะคะเขานำของขวัญมามอบให้เพื่อนนะคะในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือหมายเลขสาม และรีบกลับมาเพื่อจะได้ตื่นเช้าไปโรงเรียนในวันมะรืนนะคะพอเขาส่งรูปให้เพื่อนเสร็จใช่ไหมคะเขาก็รีบ กลับมาอะไรคะ มานอนนะคะเพื่อจะได้ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนในวันมะรืนนะคะ เสร็จแล้วใส่เลขสี่ค่ะ โอเคเด็กๆจะงงนิดนึงนะคะมันค่อนข้างจะยากมาดูข้อที่สามค่ะเมื่อวานเป็นวันเสาร์คุณแม่พาน้องเต้ไปซื้อของที่ตลาดเมื่อวานนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานอันนี้นะเขียวขอใส่เลขหนึ่งไว้เลย ซื้อผลไม้หลายชนิดเพื่อนำไปฝากคุณยายในวันนี้ในวันนี้นะคะอันนี้ไปฝากคุณยายนะคะ และวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดจะพาคุณยายนั่งรถเดินทางเพื่อไปเที่ยวภูเขาในวันมะรืนอ่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์อะไรคะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะเขาจะพาคุณยายนั่งรถนะคะเพื่อไปเที่ยวภูเขาในวันมะรืนอันนี้ก็คือข้อสี่นะคะ โอเคเด็กๆทันไหมคะวันนี้คุณครูก็ ฝากเด็กๆด้วยนะคะให้รู้จักนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันพุธนะคะ ส่วนเมื่อวานเป็นวันอะไรคะเป็นวันอังคาร แล้วก็ วันพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสนะคะวันมะรืนเป็นวัน ศุกร์นะคะนับถัดมาสองวันนะคะสำหรับวันมะรืนก็คือถัดจากวันพรุ่งนี้หนึ่งวันนะคะ เป็นสองวันนะคะถัดจากวันนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะคุณครูเขียวขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย